สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการลองเกมเมอร์ทีวีนะครับกับตอนนี้นะครับกับเกม Cookierun Sweet Escape Adventure นะครับกับอ๋ออันนี้เป็นของไลน์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับเป็นตัวละครที่ ใครๆเขาก็เล่นกันนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ตัวละครตัวนี้ก็ออกมานานแล้วนะฮะแต่ว่าก็ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเล่นแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากคู่กับเพชรที่สุดแสนจะเก่งของมันก็คือช็อกโกดอปนะครับ กับคุกกี้ระดับตำนานนะครับคุกกี้เบฟนะครับ ความสามารถกล้าหาญเลือด100นะครับ ก็ นะครับเป็นคุกกี้ที่เทพที่สุดในเกมนะครับ ก็สมบัติที่ผมจะใส่ก็ ไม่ใส่ครับ ถอดครับ เอาออกให้หมดนะครับ ก็ความสามารถคุกกี้ตัวนี้ก็คือความสามารถกล้าหาญนะครับ เดี๋ยวผมขายสมบัติแป๊บหนึ่งแม่งลกกระเป๋า ก็คุกกี้ตัวนี้เป็นคุกกี้ที่โหดมากพอควรนะครับ ก็เขากล้าหาญนะฮะซึ่งเขาสามารถทำได้ทุกอย่างครับ เขาจะกล้าทำเรื่องทุกอย่างนะครับ ถ้าสมมติคุณสั่งให้เขากระโดดลงหลุมเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากูกล้าหาญกูทำได้ทุกอย่างเดี๋ยวกูกระโดดลงหลุมให้ดูนะครับ ไม่ใช่แต่ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับมันแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้คุกกี้กล้าหาญมึงกล้าป่ะ กล้าอะไรวะ มึงกล้ากระโดดลงหลุมไหม กล้าดิ นี่แต่กูโชว์ชนในนี้ให้ดูเลย ชนสิ่งของนี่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 ชนแล้วเลื่อนรถแล้วด้วยนี่นี่นี่ก็คือ แล้วมันก็มีเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะก็คือความสามารถกระโดดได้สองชั้นแถมสไลด์ได้ด้วยนะครับ ก็ โอ้แม่งกูทำไม่ได้เลยอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมกล้าหาญนะครับเขากระโดดลงหลุมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนน68,000นะครับ ก็ไม่ถ้าเพลงเสียงเพลงดังก็ขอโทษด้วยนะครับ นะครับ กับความสามารถสุดแสนจะกล้าหาญนะครับ ไม่รู้มีทำไมนะฮะลกโลกมากเลยนะครับ อยู่บนโลกไปก็ลกมึงอะ ความสามารถอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ อ่านดูครับ skill ไม่ใช่เพียงแค่วิ่ง เอ้ยไม่ใช่คุกกี้ที่วิ่งแค่วิ่งอย่างเดียว และสามารถกระโดดได้สองครั้งแถมสไลด์ได้ด้วย combo <laughs> best combi <laughs> best combi ไหนลองดูตัวอื่นตัวอื่นเขียนว่าอะไร คอมบี <laughs> ไม่คอมบีวะไหนตัวใหม่ๆแม่งเขียนว่าอะไรวะ best combi <laughs> ไอ้ยี่ best combi best combi นะครับก็ best combi นะครับต้อง combi กับช็อกโกดอปนะครับถ้า combo แล้วนะครับ จะบวกเลือด5นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพคุกกี้กล้าหาญตันนะครับ เราก็จะได้สมบัติของเขามาเป็นสมบัติกะโหลกชาวล็อกนะครับ ก็ความสามารถก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ความสามารถนะครับ เพิ่มเลือด5นะครับ ถ้าบวก9นี่เพิ่มเลือด15นะครับ เยอะสัตว์เลยนะฮะ ก็แล้วก็ ต่อไปนะครับ ของช็อกโกดอปนะครับ สมบัติก็คือ drop choco bar นะครับ เป็นแท่งช็อกโกแลตนะครับ ก็จะอ่านให้ฟังนะครับผม ความสามารถก็เหี้ยพอกันนะครับ บวกเลือดเอ้ยไม่ให้บวกอะไรวะเยลลี่คะแนนเยลลี่หมีนะครับ10 ถึง 20 คะแนนเลยนะครับ เยอะโคตรๆนะครับ ก็สำหรับการรีวิวคุกกี้รสกล้าหาญกับสัตว์เลี้ยงสุดตีนนะครับ สัตว์เลี้ยงช็อกโกดอบนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ